ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวสองพราว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้ววันศุกร์ที่มีความสุขกับรายการ Proud Night ค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
อืม
เป็นนักสร้างฝันประสบความสำเร็จกับชีวิตด้วยการสร้างฝันให้กับคนอื่น
แล้วตอนนี้ก็มีธุรกิจ
แน่นอน ใหญ่โตมาก
ทำหมอน
พี่ตั๊ก
เอ้า ก็สร้างฝันก็ต้องทำหมอนสิ พอคนนอนสบายๆก็จะฝันไง
อ่า ขอใหญ่กว่านั้นหน่อยได้ไหมขอใหญ่กว่านั้นหน่อย
ใหญ่กว่าหมอนเหรอ
เอาใหญ่กว่านั้นใช่ไหม
อ่าอ่า
ใหญ่กว่า
นุ่นเตียงละกัน
เอาให้หมดเลยเอาครบ
นี่ นี่นี่คือเอาใกล้ตัวง่ายๆเลยใช่ไหมนี่เพิ่งตื่น
ไอ้จริงๆแซว
เออ
มากันเลย
เล่นแต่เชื่อว่าถ้าบอกว่าสร้างฝันนี่มันต้องยิ่งใหญ่มาก
คุณนุ่นคะ
ค่ะ
เออ
เขาทำอะไรที่คุณกำลังทำตอนเนี้ย
จริงเหรอ
อืม เป็นนักสร้างบ้าน มาด้วยคอนเซปต์ที่ว่าสร้างบ้านด้วยสมอง ไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่าค่ะ
เออ
ขอต้อนรับคุณศักดา โควิสุทธิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทรอยัลเฮ้าส์จำกัดค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวสองพราว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หน้าตีจริงๆนักเชียวนะสองคนนี้
ทำไมคะ
ไม่ได้บอกเลยว่าจะไปเชิญคุณศักดามา
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
พี่เนี่ยพบกับคุณศักดาเพราะว่าพี่เนี่ยทำบ้านลูกสาว
พี่คะ พี่ไปรื้อหรือทำคะ
ให้ รื้อรื้อคุณศักดาก็รื้อให้
อ้าว
รื้อรื้อแล้วก็มาทำไง
คือรู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักคือจริงๆแล้วได้มีโอกาสเชิญบริษัท Royal House เนี่ยนะคะมาทำบ้านให้เพราะฉะนั้นเวลาคนจะสร้างบ้านทีนะบอกให้เลยว่าเราจะต้องสกรีนเยอะไม่งั้นเราจะเจอปัญหาว่าทำไปแล้วผู้รับเหมาทิ้งงานเราจะเจออย่างนี้เพราะงั้น
ครับ ครับ
พี่ไม่เจอ
อืม
ครับ
งั้นวันนี้ต้องคุยแน่นอนแล้ว
ครับ
ใช่
นอกจากเรื่องของธุรกิจการสร้างบ้านเรื่องของคุณศักดาที่น่าสนใจมากคือเรื่องของครอบครัว
อืมใช่
เรื่องของวิธีการคิดในเรื่องการใช้ชีวิต
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
น่าจะเป็นแบบอย่างอืม
ครับ
คุณศักดาอยู่ในวงการนี้มากว่า สามสิบ ปี
อืม
อย่างที่เปิ้ลบอกไว้ก่อนเลยว่า พราวไนท์ได้เป็นเกียรติรายการเดียว รายการแรกได้ไปบุกบ้านเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม ค่ะ
คุณศักดาเพิ่งจะสร้างบ้านให้ตัวเองเป็นหลังแรก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคุณผู้ชมได้ยินด้วยกันนะ
ครับ
เจ้าของ Royal House เนี่ยเพิ่งมีบ้านของตัวเอง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
แล้วบ้านแต่ละหลังที่เราเคยเห็นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วบ้านของเจ้าของจะขนาดไหน
นี่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบเต็มๆกับคุณศักดา
โอ้
โควิสุทธิ์ช่วงหน้ากับ Proud Night ค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวสองพราว ก็จงพราวพราวพราว
ค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาคุยกันต่อแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณศักดาโควิสุทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Royal House จำกัดนะคะอย่างที่บอกคุณศักดาจริงๆแล้วมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเวลาเราคุยกันแล้วเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงๆได้นอกเหนือจากเรื่องของการสร้างบ้าน
อืม
เห็นบอกว่าเป็นครอบครัวคนจีน
ครับเตี่ยกับแม่ก็มาจากเมืองจีนเตี่ยเนี่ยพูดได้อย่างเดียวแต่อ่านหนังสือไม่ออกหนังสือจีนไม่เคยได้เรียน
พูดได้อย่างเดียวคือ หนังสือไทย อ๋ออ๋อจีนก็อ่านไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาขับรถเป็นตอนนั้นก็เก็บเงินเก็บทองแล้วไปซื้อรถโกดัง
ค่ะ
แล้วก็ไปจอดแถวสะพานขาว
ฮะ
แล้วก็รับจ้างขนของ
อืม
ตอนผมเกิดมาเนี่ยเตี่ยเริ่มตั้งตัวได้แล้ว
อืม
แต่สมัยเด็กๆก็ต้องยอมรับนะว่าเขาก็ค่อนข้างเกเรเหมือนกัน
อืม
แต่ด้วยความที่ครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นพี่ๆรวมทั้งผมเนี่ยเกเรยังไงก็ไม่กล้าเกเรสุดๆกลัวเตี่ยกับแม่เสียใจ
เพราะว่า อ๋
อ๋
อ่า
โอ้ยังมียังมี
อ
อ
ติ่งเขาเรียกติ่งติ่งของความ
อ่าเนี่ย
อืม
ดี
เท่าที่ทราบมาจริงๆคุณศักดาคล้ายๆนู่นเลย
อ่า
เรียนมาสายหนึ่ง
อืม
แต่มาทำงานอีกสายหนึ่ง
อีกสายหนึ่งแล้วเรียนทางไหนอ่ะ
อ๋อ
จบนิติศาสตร์
เหรอ
อืม
อ่า
จบนิติศาสตร์แต่มาเป็นเจ้าของบริษัท
ใช
รับเหมา
่
ก่อสร้างสร้าง
ก่อสร้าง
ใช
บ้าน
่
อ่าจริงๆอย่างนี้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
แถวบ้านมันจะมีที่ว่างแล้วพอวันเสาร์อาทิตย์ผมจะมีคนมาเล่นเล่นมาเนี่ย ผมก็จะไปรับฝากรถยนต์หาที่หาทางให้เขาจอดเราก็ได้เงิน
อ๋อ
แต่วันนั้นเพื่อนๆเล่นการพนันกันอยู่ตำรวจวันนั้นมาจับ
จับใครฮะจับเล่นการพนัน
อ่าเราวันนั้นไม่ได้เล่นจริงๆแต่อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
เราก็คิดว่าคิดแบบเด็กๆไม่เล่นก็ไม่ต้องหนี
อืม
แต่ไม่หนีก็ถูกจับ
โอ้โห ดี
ก็ถูกขังอยู่สามชั่วโมงตัก
อ๋อ
ทำให้คิดเลยว่าฉันจะต้องไปเรียนนิติศาสตร์
อืม
โอ
ต่อ้สู้ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวัยเด็กของเรา
เออมีที่มามีที่มาค่ะ
อ่าไปเรียนนิติศาสตร์
แล้วสำเร็จไหมคะประสบความสำเร็จดีไหมคะ
ก็ ดีครับผมผมก็ไปจบที่รามแหง
นิติรามเนี่ยคือจริงๆไม่ต้องเข้าห้องเรียน แต่ขอให้เรียนหนังสือให้สอบให้ผ่านเขาไม่ปล่อยนะคะ
ครับ อ่า
อืม
นิตินี่เป็นแบบ top ไฟว์เลย
ครับ
ก็ยังไม่น่าจะเข้ามาสายรับเหมาสร้างบ้าน
อ่า
อ่า
เป็นมายังไงต่อคะ
ก็ ก็พอจบก็ไปเป็นทนาย
ค่ะ
ก็ไปเป็นอยู่ห้าหกเดือนแต่จุดพลิกผันคืออย่างนี้สมัยนั้นน่ะผมจำได้ว่าปีสองสองเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
มันก็มีคนหนีแชร์เช็คเด้งผมก็ไปฟ้องจนศาลก็ออกหมายจับก็จะไปจ้างนักสืบไปตามจับ พอวันนั้นเขาก็ตามตามไปจำได้ว่าจำเลยนะอยู่แถวตลาดน้อยขายพวกโชห่วยพอเราไปเห็นโอ้โหพ่อแม่ลูกก็ขายของอยู่ในร้านน่ะมันไม่มีความเป็นอาชญากรน่ะแล้วถ้าไปจับเขาเนี่ยแม่ก็เริ่มใจอ่อน
ค่ะ เอ้าแล้วอย่างงั้นก็แล้วไปเรียนทำไมอ่ะ
ก็ทำไม่ลงเขาเรียกว่าทำไม่ลง
เรียนแล้วไปเรียนแล้วไปสงสารเขาอีกทำไม่ลง
ก็เริ่มกลับมาคิดแล้วว่าว่าเรา
ค่ะ
ไม่น่าจะรุ่งแล้วในในอาชีพทนายคิดได้อย่างนั้นอีกอาทิตย์กว่าๆก็เลิกเลยบอกกับลูกพี่บอกขอลาออก
อืม ค่ะ
รู้แล้ววันนั้นตั้งใจแล้วจะกลับไปเรียนเนติบัณฑิต
แล้วไงคะเส้นทางการไปเรียนเนติ
โอ้ตอนนั้นขยันที่สุดในชีวิตเลยคุณนุ่นเช้ามืดผมไปละ
อ่า
ค่ะ
นะฮะทานข้าวเสร็จเข้าห้องสมุดพอได้เวลาเข้าไปไปเรียน เสร็จเที่ยงทานข้าวเสร็จเข้าห้องสมุด
โอ
อืม
้
นะฮะ
ขยันขยัน
พอเย็นเสร็จกลับบ้านทานข้าวอาบน้ำขึ้นไปอ่านหนังสือ
โอ้ขยันจริง
อืม
ขยันมาก
อืม
ทำได้สามวันเลิก
อ่ะ แหมทำไมทำน้อยจังคะเลิกเพราะอะไร
เหนื่อย นี่นี่เอาใจช่วยนะเนี่ยทำไมถึงเลิก
เออเพราะอะไรฮะ
สามวันเลิกวันที่สี่เนี่ยกำลังจะไปเรียนเตี่ยจริงๆไม่เคยมายุ่งเรื่องเรียนเลย
คะ
อืม
เพราะเขาก็ทำงานหาเงินของเขา
ปล่อยให้ตัดสินใจเอง
ถามว่า จะไปไหนเราตอบแบบแบบหัวใจโตๆเลยนะบอกจะไปเรียนหนังสือ
อืม
เตี่ยถามไปเรียนที่ไหนบอกสนามหลวงเตี่ยก็บอกเฮ้ยก็ใกล้ๆนี่งั้นนั่งรถเมล์ไปเถอะ
อืม
คุณตั๊กต้องเข้าใจนะว่าคนตั้งใจเรียนครั้งแรกในชีวิตแทนที่จะได้รับคำชื่นชมแต่ถูกยึดรถ
แล้วก็บอกให้นั่งรถเมล์ไป
เออเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนอน
เอ้า
งอนเหรอคะ
งอน งอนเตี่ย
ไม่
งอน
ไม่ไปเรียนละนอนเลย
ไม่เรียน
อยู่นานเท่าไรคะเนี่ย?
แอบประชด คุณเตี่ยหรือเปล่า
อุ้ยให้เตี่ยเลี้ยงสิเตี่ยมีตังค์นี่
อ๋อ
โอ้ ถูกทางเหมือนกันนะจริง ๆ แล้วเนี่ย
แล้วยังไงต่อคะ
คิดว่าเตี่ยก็คงเห็นว่าจะไม่ได้การละถ้าคงปล่อยเรานอนไปนานๆเตี่ยก็เลยไปร่วมกับเพื่อนซื้อที่ดินแล้วก็ไปสร้างตึกแถวขาย
อืม
แล้วก็บอกเออเอ้ยหรือไปคุมตึกแถวดี
อืม
เคยมีความรู้พื้นฐานเรื่องการไปคุม
อ่า
เออ
ก่อสร้างอะไรใดๆไหมคะ
ไม่ไม่รู้ แต่อาจจะเป็นเพราะว่านอนมาห้าหกเดือนเนี่ยเริ่มเบื่อแล้ว
เริ่มอยากจะคุมอะไรละเออ
เริ่มเบื่อก็ท่านเตี่ยใช้อะไรเอาหมดละ
อืม
มันเหมือนคนอยู่กลางทะเลนะ
ค่ะ
ลอยคอมานานแล้วเมื่อยแล้วมีขอนไม้อะไรก็เอาหมด
เกาะไปก่อนสุดท้ายก็ไปคุมงานแต่นี่คำว่าคุมงานของเตี่ยเนี่ยคุณคุณศักดาไปต้องไปทำอะไรบ้างฮะ
ก็ไปคุมงาน โอ้โหทำหมดเลยนะคุณตั๊กเป็นเซลล์เป็นจัดซื้อ
อืม
ทำบัญชีแล้วคุมก่อสร้าง
โอ้ โดยที่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วทำไงฮะ
ผมว่าคนจบปริญญาตรีนะแล้วมีความตั้งใจมีความรับผิดชอบผมว่าทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเขาจะรู้
อืม
อ
ด้วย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 ควา
ต่อให้ไม่
่า
มรู้ของเขา
ได้เรียนในสายนี้มา
นั่นน่ะสิ
ใช่แต่จริงๆตอนผันแปรมันอยู่ตรงที่ว่าพอเรารู้ว่าเราจะตกงานอีกครั้งหนึ่งเตี่ยก็ไม่ได้ทิ้งธุรกิจอะไรไว้ให้
ก็เถอะ
ค่ะ
เราก็นั่งนึกเลยทำอะไรดีพอดีลูกน้องก็เข้ามาหาเขาก็จะตกงานเหมือนเราแล้วเพราะตึก
ค่ะ
อืม
ขายหมดเขาเรียกผมว่าเสียเสียจะให้หนูไปทำอะไรไอ้เราก็ไม่กล้าพูดนึกในใจก็จะตกงานเหมือนกัน <laughs> ก็เลยคิดได้เอาละเรามาก่อสร้างละงั้นบอกงั้น ทำรับเหมาดีกว่าแล้วเผอิญไปเจอเพื่อนที่เขาเป็นวิศวกร
ค่ะ
ก็เลยบอกงั้นมาร่วมกัน
อืม
เปิดบริษัทเลย
เปิดบริษัท
อืม
บริษัทแรกคือ
อ่า Royal House
Royal House เลย
อ๋อ Royal House คือบริษัทแรกเลย
อ่า
ดู enjoy กับงานเหรอคะชอบอะไรในงานก่อสร้างคะเนี่ย?
ครับครับ ผมว่ามันมีสีสันนะนะถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตมันจะเป็นเรื่องทุกข์แต่พอเข้าใจชีวิตแล้วมันผ่านพ้นมาได้มันก็สนุก
อืม
นะฮะอย่างเช่นผมมีลูกค้าอยู่ราย
ค่ะ
คนสร้างบ้านเนี่ยคือเป็นการสร้างฝันให้กับลูกค้า
อืม
สมัยนี้เขาคิด
อ่า อยากจะได้ตามฝันฉะนั้นผนังปูนก็อยากจะเรียบแป๊บ
โอ้
นะฮะผมก็ไปเจอเขาบอกคุณศักดาคุณศักดาผนังฉันไม่เรียบบอกคุณศักดามาดูตอนกลางคืนสิ
โอ้โหละเอียดมาก
เข้าไปดูตอนกลางคืนทำไมฮะ
เขาเขาเอาไฟซื้อไฟฉายแบบแรงๆแล้วก็ส่องผนัง
โอ
ให้ดูว่ามัน้ไม่เรียบ
โอ้โห แล้วมันจะไปเรียบได้ยังไง
มันจะเรียบได้ยังไงใช่ดูกลางคืนด้วยมันต้องมีเป็นอะไรเม็ดเม็ดเม็ดมันต้องมี
แล้วคุณศักคุณศักดา
ฮะ
บ้างอืม
ทำยังไงอะคะ
ผมบอกอ่ะถ้าถ้าอย่างนี้ได้แต่เจ๊ต้องมาส่องทุกคืนนะเดี๋ยวผมจะเอาช่างสีผมเนี่ยเราจะใช้พวกยิปซัมเนี่ยจะไล่คุณส่องเราโป๊โป๊แล้วขัด
อ่า
โอ้โห
ไล่กันทำกันอยู่ สามสี่ คืนนะแต่มันตลกอย่างนี้คุณเปิ้ลพอตอนหลังผมไปดูแกไปให้นักออกแบบ
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อนั่ง
ค่ะ
อ่า interior บอกเจ๊ตรงนี้ต้องปูวอลเปเปอร์ตรง
จบ
เอ้า
นี้ต้อง
เลย
อ๋อ
ทำมาตั้งสี่คืนกว่
<laughs> อุตส่าห์ฉาบแทบ
จบ
า
ตาย
กัน
มันเป็นสีสันเพราะว่าเราต้องได้แก้ปัญหาทุกงานถูกไหมคะที่คุณศักดาบอกเนี่ยนี่มัน
อ่า
ตายแล้ว
สีสันจริงๆนะเนี่ยได้ยินมาว่าจริงๆบริษัท
เป็นสีสัน
Royal House เนี่ยค่ะมีจุดเด่นตรงที่ใช้การโฆษณา
อืม
ในช่วงเวลาที่เขาไม่ทำ
วิกฤตใช่ไหมอ้าว
ตอนปี สี่สิบ เนี่ยโอ้โหแบงค์ใหญ่ๆเขายังจะลือเลยว่าบริษัทนู้นจะเจ๊งแบงค์ก็จะเจ๊ง
อืม
ผมก็มานั่งคิดเฮ้แล้วไอ้เราเนี่ยยิ่งเป็นบริษัทเล็กๆมันก็ยิ่งน่าจะเจ๊งเข้าไปใหญ่
กลัวไหมฮะตอนนั้น
กลัวฮะกลัว
อืม
ต้องต้องสารภาพกันว่ากลัวพอดีน้องที่เป็น marketing ปีหน้าเนี่ยอยากจะโฆษณา
อืม
ขอผมมาสามล้านบาท
อืม
ผมให้ไปหกล้าน
ฮะ
อืมฟองสบู่แตกเนี่ยบางคนเนี่ย
อ่า
ใช่
เขาเขาจะตัดงบ
เขาตัดงบ
ครับ
ใช่
โฆษณาทำไมคุณ
อ่าผม
แต่นี่ลุย
ศักดาถึงให้
ผมผม
เลย
ถ้าเราโฆษณาแล้วคนที่จะสร้างบ้านต้องมาหาเราแน่
อื
อ๋
อ๋
อ่า
ม
อ
อ
มีทริคแบบนี้
อ่า
วิกฤตเป็น
นี่เอง
ก็
เออ
โอกาสอืม
ก็คิดเลยว่าก็เป็นจริงนะฮะตอนปีสี่ห้าอุ่นงานเข้ามาเยอะมากพองานงานงานเยอะเนี่ยมาตรฐานเริ่มไม่ดีเราก็คุมไม่ถึง
อืม
อ่า
ก็เริ่มถูกลูกค้าต่อว่า
อืม
อืม
ทีมงานก็เลยมานั่งคุยกันบอกไม่ได้ละถ้าอย่างนี้เราต้องเบรกเบรกการรับงานแต่อยู่ๆบอกเราเราไม่รับมันก็ไม่ชัดเจน
อืม
ผมลงทุนซื้อหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
บอกว่า
ช่วงนี้ขอหยุดรับงาน
โอ้โ
อันแน่โอ้
ฮะ
ห
โห ลงโฆษณาไทยรัฐนี่ถ้าเต็มเต็มหน้าเนี่ยโอ้โหแปดเก้าแสนน่ะนะแล้วให้เหตุผลหรือเปล่าคะว่าหยุดรับสร้างบ้านเพราะ
ลูกค้าเยอะ เพราะ
ไม่
อะไรใน
อะไร
ไม่ไม่มีเรื่อง marketing เลยนะ
โฆษณา
อ้าวเหรอคะ
มันเป็นเรื่องจริงว่าเราเริ่ม
คิดออกมาอย่างนั้นเลยพูดอย่างนั้นเลย
คือคือคือเรารู้แล้วไงว่าถ้าเรารับอีกงานมันจะไม่ดี
แล้วอย่างนี้ลูกค้านี่มีกี่กลุ่มนะคะ
กลุ่มลูกค้าผมเนี่ยหลากหลายมีตั้งแต่สองล้านสามล้านยันแปดเก้าสิบล้านร้อยล้านมี
อืม
โอ้มีหลายแบบทีเดียวกลุ่มไหนที่โอ้โหเวลารับงานแล้วจะมีปัญหาที่สุด
อ่า กลุ่มคนรวยมากที่สุด
โอ้เขาปัญหาของเขาคืออะไรคะ
เขาไม่เร่งคือเขาเขามีบ้านอยู่แล้วเขาไม่เดือดร้อน
อ่า
อืม
โอ้ยเขาจะคิดไป
เขาจะแก้แบบ
ทำไป อ่า
รื้อรื้อไปไงพี่
ถูกไหมฮะอ๋อก็จะแก้ งั้นแสดงว่าปัญหาของคนรับสร้างบ้านก็คือทำไปรื้อไปแบบไม่เคลียร์ไม่เสร็จจะเอาไอ้นั่นนี่นี่ใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
นั่นคือปัญหา
คุณนี่ปัญหาใหญ่
นี่ก็เป็นที่มาของงบบานปลายด้วย
อ่า คือครั้งครั้งแรกเขาเรียกว่าตัดไม้โทใช่ปะมัน
ค่ะ
บาน
บานก่อน
อืม
พอบานมากๆเกินงบ ก็ตัดนอนหนูเอาไม้โทกลับมาก็จะบ้า
เอาไม้โทกลับมาใหม่ งั้นคุณศักดาช่วยบอกหน่อยเพราะว่าคงจะมีหลายคนเนี่ยที่อยากจะสร้างบ้านทำยังไงมันถึงจะไม่มีปัญหาสำหรับคนที่รับสร้างกับคนที่ต้องการสร้างเจ้าของเงินเออ
อืม หาจุดหาจุด
อ่า
หาจุดตรงไหน
ที่มัน ตรงกลาง
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าคนรวยมากๆเนี่ยเขาไม่บ้าเขาไม่บาน
อืม
เพราะเขาพร้อม
เขามีตังค์
นะฮะแล้วพวกพวกนี้เขาเขาไม่เดือดร้อนเรื่องบ้านเพราะเขาเขามีบ้านอยู่แล้วฉะนั้นเขาจะสร้างสองปีสามปีกลุ่มนี้ปล่อยเขาไปแต่แต่กลุ่มที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะปลูกบ้าน สี่ห้า ล้านหรือไม่เกินสิบล้านเนี่ยกลุ่มนี้ผมอยากแนะนำว่าต้องต้องเคลียร์แบบดีๆ
ค่ะ
อืม
แล้วทำการบ้านล่วงหน้าให้หมด
อืม
แต่คนปลูกบ้านจะบอกว่าอุ้ยช่วงนี้ฉันจะปลูกบ้านฉันต้องหาเงินทำงานหาเงินแล้วพอบ้านเป็นรูปเป็นร่างเข้าไปดูพอไปดูแล้วอุ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ตอนนี้สิงานก็จะเสีย
อ่า
อืม
เพราะเพราะห่วงกลัวไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
อืม
เงินก็จะบานเวลาก็จะไปอีก
เราก็ปวดหัวทั้งสองฝ่ายไม่เสร็จสักที
อ่าฉะนั้นชีวิตเขาบอกมันไม่มีอะไรได้มาแล้วไม่มีเสียไป
บ้านนี้ล่ะคะ
บ้านไหนล่ะ
เมาบ้านนี้
บ้านเนี้ย
อ๋อ
อุ้ยบ้านดิฉันเล็กๆคุณศักดา
ดีกว่า
ต้อง
ไม่ต้องพูดเองเลย พี่ดุพี่ดุแล้วดันมาปลูกตอนที่เราไม่สบายไง
อ๋อ
เราดันไปปลูกตอนนั้นพอดีแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
แต่ แต่ก็ถือว่าตอนปลูกให้คุณตั๊กเนี่ยลูกน้องก็มาเล่าให้ฟังความน่ารักของครอบครัว นะฮะ
ยังไงคะ
คุณคุณหนุ่ยคุณหนุ่ย
อ่า
คุณดุย
จะเรียกคนงานทั้งหมดมาบอกช่วงนี้ถ้าคุณตั๊กมาเนี่ยครับอย่างเดียว
อย่าพูดคำว่าไม่ อย่าพูดแบบไม่ได้อย่าเลยห้าม
อ่ะเห็นไหม คุณดุยก็เหมือนบ้านอื่นนั่นแหละ
เออ
คุณดุยก็เกรงใจเมียไง อย่างนี้ดีกว่าอยากรู้คุณศักดาคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงไว้ใจให้ Royal House สร้างบ้าน
ผมว่าความรับผิดชอบถ้าเรามีความรับผิดชอบ
ค่ะ
การสร้างฝันให้เขาเสร็จแล้วเราสร้างให้ดีเนี่ยมันจะเป็นปากต่อปากแล้ววันนี้เนี่ยระบบงานก่อสร้างเราเร็วมากครับวันนี้ผมจะมีโรงงาน
ค่ะ
ในการทำเหล็ก
อ๋อ
วันนี้เราทำในโรงงานเสร็จแล้วเอาเป็นชิ้นๆไปนะฮะซึ่งวันนี้ลูกค้ามาว่าจ้างเราเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย จะต้องมีคู่มือและเซ็น เป็นส่วนหนึ่งของสัญญา
อ่า
ในการตรวจสอบว่าเข็มต้องเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
อ๋อ
จนถึงกระทั่งทาสีมอบบ้าน
อ๋อ
ฉะนั้นบ้านเนี่ยเร็วด้วยแล้วต้องมีมาตรฐานด้วย
ต้องมีมาตรฐานมีคุณภาพ
ครับ
เอาแล้วล่ะ คุณศักดาโปรยมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ เห็นบอกว่าคุณศักดานี่เสกบ้านตัวเองภายในเจ็ดเดือน
เสกเลยเหรอ
เสก เจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวก่อนหลังหลังนี้เพิ่งเสร็จด้วยเหรอฮะ
เพิ่งเสร็จครับ
เพิ่งเสร็จ
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันต้นรายการบอกว่า
เพิ่งเสร็จ
ใช
โอ้ทำให้ค่นอื่นมาตั้งนานแต่เพิ่งมีบ้านของตัวเอง
ครับ
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลย
และเปิ้ลก็ได้ไปบุกมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
พลาดไม่ได้นะคะ ช่วงหน้าเราไปชมกันว่าจาก สามสิบ ปีเป็นบ้านหลังแรกเป็นยังไงค่ะ สักครู่ค่ะ
ก็จงพราวพราว
อยากเห็น เปิ้ลต้องบอกว่าชอบมากๆ คือเพดานสูง
โอ้ครับผมขอบพระคุณฮะฮะ
ดูโปร่งมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์นะคะ แต่เปิ้ลรับรู้ได้ถึงลม
ฮะ เอาไว้นอนนะฮะ
ชัดเจนค่ะ เอาไว้นอนเพราะว่าในห้องไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ก็จงพราวพราวพราว